สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้อ้อมีส่งมอบรถค่ะฤกษ์งามยามดีมากเลยนะคะ วัน
มันเฮาไม่
ที่ 9 เดือน 9 นะคะ วันนี้ส่งมอบรถกันถึง 5 คันเลยทีเดียวนะคะมาดูคันหล่อๆคันนี้กันนะคะ นี่เลย Highlander 4 ประตู 1.9 DI เกรด Z เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกนะคะ คันนี้ของคุณอธิวัฒน์ค่ะ ราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนะคะแต่งหล่อด้วยการเป็นแม็กจัดทรงนะคะ แม็กเดิมเป็นขอบ 18 อยู่แล้ว แต่ว่าเปลี่ยนลายนะคะ เปลี่ยนยางด้วย แล้วก็โหลดจัดทรงหน้า 2 หลัง 3 ก็จะหล่อประมาณนี้นะคะ อันนี้ทำพิธีไหว้รถเรียบร้อย เอาฤกษ์เอาชัยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยรู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะคุณอธิวัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ความรู้สึกแรกที่เห็นรถเลยเป็นยังไงบ้าง
ถูกใจเลยครับ
ถูกใจชอบไหม
ชอบเลยครับ
ชอบขอสอบถามนิดนึงนะทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
มีพี่แนะนำมาครับ
ที่แนะนำมามีคนที่ทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ออกรถกับอ้อไปเนาะแล้วก็แนะนำมาซื้อรถใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุ
ลองดูครับ
ลองดู ชอบตรงไหนของอีซูซุคะ
ดีไซน์ครับดีไซน์สวยแล้วก็
ดีไซน์ใช่ไหมคะ
ถูกใจวัยรุ่นดี
อ๋อถูกใจวัยรุ่นนี่ทรงนี้เลยใช่ไหมวัยรุ่นทรงยีราฟแท้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ถูกใจแล้วถามนิดนึงเรื่องในส่วนของการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างผ่านยากไหม
ไฟนั้น ผ่านง่ายครับ
ผ่านง่ายเนาะ
ครับ
อันนี้ใช้เงินออกรถเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะครับดาว 15%
15% เนาะโอเคผ่อนสบายๆเนาะ
ผ่อนสบายสบาย
11,000
ครับ
นะคะโอเคไฟแนนซ์ก็ผ่านไม่ยากด้วยนะคะชอบทีนี้เรื่องงามยามดีเนาะจะขออวยพรลูกค้าก็แล้วกันนะคะขอโอกาสนี้อวยพรขอให้ขับขี่ปลอดภัยรวยๆเฮงๆนะคะ
ครับ
เดินทางไปไหนก็ขอให้มีความสุขกับการใช้รถเนาะขอให้ปลอดภัยในทุกเส้นทางนะคะ ขอบคุณที่ให้อ้อได้ดูแลนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะนี่อีกท่านหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ